อยู่นี่ไม่ใช่หน้า
นี่คือถ่ายทอดสดนะครับ <laughs> นี่ป่าบูมครับบังกล้องเต็มที่ชูดได้ด้วย ป่าบูมรับได้ครับ ใครวะคุณมองไม่ออก นัดเฉินครับโบ๊ทครับ
ที่วางสายก็ไม่บอกไปที่วางมือก็ไม่บอก
พี่โบ๊ทชูดแล้วไม่เข้าครับ
มันพี่ คนขับหรือคนซ้อนคนที่สองหรือคนที่สาม
พี่โบ๊ทได้ต่อครับพี่โบ๊ทครับ พี่โบ๊ทโยนแบบผิดท่าครับแพ้ครับ
ที่จริงๆที่นามสกุลเดียวกัน
นี่พี่บาสเข้าต่อยเลยครับ ป้าบูมครับป้าบูมก็ชูดไม่ได้
ที่ นามสกุลเดียวกัน
ไปดูฝั่งนู้นกันบ้าง ชิง
จะร้องไห้
ไผ่มันน่ะ มาร์คครับพี่มาร์คชูดเข้าไปไม่เข้า
ไป เนี่ย นั่งคุกไป
พี่มาร์คอีกแล้ว
ถึงแน่
ชูดไปไม่เข้า เอ็มรับได้ครับพี่เอ็ม
นั่นเป็นบีบีสบายใจ แม่
ชูดอีกแล้วพี่เอ็มจะชูดได้ไหมเว็บไม่เข้า
ไอ้บ้านว่าคนนี้หน้าคุ้นๆเหมือนเคยเห็น
เกือบอีกนิดเดียว พี่มาร์คเดินมาแล้วครับอย่างเท่ smart heart
ไปหน้าคุ้นๆแล้วมึงจะ
โอ้ย
กูไม่รู้ ครั้งแรกเขาคิดอย่างนั้นแหละ
พอดีกว่าโฆษณาสักครู่กลับมาช่วงที่สองครับ
เฮ้ยไอ้บ้านกูว่าหน้าตา
นี่พี่บาสกำลังขี่คอยไอ้ไผ่
บาส
อะไร
กูว่าหน้าตา
ป้าบูม
หน้าตาไหม เฮ้ยไหลกู
ไผ่ก็เลยเดินมา เต้ ใส่เอวเลยพี่เอ็มใส่เอว ทำไงที่ถ่ายให้มือมันนิ่งวะ ทำไงอ่ะเวลาถ่ายให้มือมันนิ่ง ไม่เคยตอบเลย
ถ้าเราอยู่ฝั่งนี้เรามานั่งอะไรทำไมอยู่ดี
มึงเปล่า
น่าของรู้ไหมล่ะ
แน่เอาไม่เชื่อถามไอ้เชี่ยไอ้หน้าหื่น มึงไงมึง มีโทรไว้ไหมกูรู้ นี่อะไร
เอาแล้วนี่ไม่ใช่เพื่อนพวกเราเหรอ เอาพี่มาร์คมาเร็วสุด บาสของเพื่อน
646
ทำวิดีโอ เข้าด้วยพี่มาร์คชูด มาร์คชูดเข้าเลยอะ ไม่น่าเชื่อ ใครชูดแล้วเมื่อกี้ เอเหรอ พอ